ลืมไปอย่างหนึ่งก็คือของแถม เรามาดูฟันรองนะครับ ฟันรองเขาก็จะแถมมาให้สามเบอร์ เบอร์เล็กสุดเนี่ยมันจะเป็น ความยาว หนึ่งจุดห้า มิล ก็คือตัวนี้จะอยู่เป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ ตัวที่สอง ความยาว สามจุด ศูนย์ มิล ความยาว สาม มิลนะครับ ก็คืออยู่ที่เบอร์หนึ่ง ตัวนี้ความยาวประมาณ สี่จุดห้า มิล ก็ น่าจะประมาณเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ ตัวนี้ มันก็อาจจะสั้นกว่าอยู่นิดนึง สำหรับเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ พวกนี้เหมือนกันก็อาจจะนะ มันแต่ละยี่ห้อมันก็ทำมาไม่เหมือนกัน ก็คือพวกนี้สามารถใช้เชื่อมได้นะครับ เชื่อมจากเบอร์ ศูนย์จุดห้า แล้วก็มาใช้ตัวนี้อาจจะยาวกว่า ศูนย์จุดห้า นิดนึง หรือว่าอาจจะสั้นกว่าก็ได้ แล้วก็มาเชื่อมกันตัวนี้ก็ อาจจะมาเชื่อมเบอร์หนึ่งกับเบอร์ หนึ่งจุดห้า ได้นะครับ เพราะว่ามันอาจตัวนี้มันจะสั้นกว่าเบอร์ ศูนย์จุดห้า เอ่อ เบอร์ หนึ่งจุดห้า ของ เอ่อ dimmer นะครับ ตัวนี้ เบอร์หนึ่งก็ ผมยังไม่ได้ลองตัดนะ ตัวนี้ก็อาจจะสั้นกว่าเบอร์หนึ่งที่เราใช้นะครับ ของ ปัตตาเลี่ยนตัวใหญ่เนาะ ก็ต้องลองใช้กันดูนะครับ แต่ว่าพวกนี้ก็สามารถใช้เชื่อมได้ สายชาร์จนะครับ ก็แถมสายชาร์จ Type C มา สายดีนะ แข็งแรงนะ น่าจะ เป็นสายที่ใหญ่อยู่ ที่เหลือก็เป็นแปรงนะครับ ปกติแล้วก็ น้ำมันนะหล่อลื่น ก็มีเท่านี้แหละนะครับ ต่อไปเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันแกะเลย เดี๋ยวผมจะแกะดูเลย ข้างในเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดู ภายในมันนะครับ ว่าเขาทำมาอย่างไงบ้างนะฮะ ผมซื้อมาทุกตัวผมก็อยากจะรู้นะครับ แกะดูตลอดนะครับ แกะดูฟันกันก่อนเลย เนี่ยมันจะใช้เป็นแบบนี้นะ แบบเหลี่ยมๆแบบนี้ ทั้งหมดเลย มีอยู่อย่างหนึ่งก็คืออ่าตรงน็อตเนี่ย สีดำนะครับที่เขาทำมาเนี่ยเห็นไหม มันไม่ทั่วมันจะเป็นลอกๆอยู่นะครับ เนี่ย น็อตพวกนี้นะ ดูเหมือนแบบเป็นของเก่าเลย เหมือนเหมือนของแบบ มันใช้มาแล้วมันก็สีลอกนะ เนี่ย ตรงน็อตนี่เขาทำไม่ดีเลยแล้วก็เขาก็ปล่อยงานมาแบบนี้เลยนะ ไม่รู้มีของแท้ของปลอมหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้นะของ Kemei เนี่ย ตัวนี้มันน่าจะไม่ไม่ได้อ่าเป็น ดี แอล ซี นะ มันอาจจะเป็นสีดำแบบสีดำพ่นปกติเนาะ มันก็เลยเป็นจุดด่างๆอย่างนี้ มาดูภายในกัน เนี่ย ฟันบนเป็นเซรามิกด้วยนะครับ แล้วก็มีการทำร่องแบบนี้ ร่องตรงฟันมันนะ ให้มันเป็นยึกยักยึกยักตามฟันมันนะครับ เดี๋ยวไม่โฟกัส เนี่ยครับ ยึกยักยึกยักยึกยักอย่างเงี้ย ส่วนมากเขาจะ ทุกวันนี้เขาจะทำอย่างนี้เนาะ เพื่อแบบลดความร้อน ส่วนการล็อก ตัวนี้ ก็จะไม่ได้ใช้น็อตนะ เขาจะใช้เป็นการแบบ กดเข้าไปเลย ทำหัวมันเป็นแบบบานๆนะ เวลาแกะก็เรา แงะออกมาออกมาเลย แล้วเราก็ การตั้งฟันเราก็จะเอา ไปถูกับกระดาษทรายเนาะ ด้านหน้าเนี่ย เพื่อให้ฟัน มันชิดกัน แล้วก็ ถางตัวนี้ออก ทั้งสองอัน เดี๋ยวต่อไปก็จะ คงจะต้องได้ตั้งฟันใหม่ ใส่จาระบีขาวมาให้ด้วยนะ ตัวนี้ทำเป็นร่องใหญ่เลยครับ เนี่ย ใหญ่กว้างมาเลย เรามาดู อ๋อ เอ้ย ตัวนี้เขาออกแบบมาใหญ่เลยนะ หัวตรงนี้ เนี่ย ใหญ่เลยนะครับ ดูด้านใน ตัวสปริงก็จะเป็นเนี่ย ใช้ตัวนี้กดลงไปแบบนี้นะ จะไม่ได้งอ จะไม่ได้งอจิกนะครับ จะไม่ได้ทำร่องตรงนี้นะ เหมือนตัวใหญ่นะ ตัวนี้จะใช้การประกบกันแบบนี้ เฮ้ย ปลายเขามีการตัดนะ มันจะไม่เป็นปลายแหลมนะครับ มัน มันจะเป็นปลายทู่ๆ เหมือนปลายที่เขาตัดเอานะ ดูนะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกัน อุ้ย ตรงกลางนี้มันต้องมี แง่งล็อกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาอะไรงัดออก อุ้ย ตัวนี้ต้องระวังเลยนะ ตัวนี้ มันต้องมีสปริง มีสปริงที่ดันกับ อันนี้ด้วย มีสปริงที่ดันลูกปืนออกมา อ๋อ เมื่อกี้เราต้องเอาลูกปืนออกแล้วก็เอาสปริงออกก่อนนะ ด้านในมีน็อตอีกหกตัว ที่ยิงตัวนี้ประกบไว้เนาะ เดี๋ยวเราไปแกะดูอีก อ๋อนี่เจอแล้วสปริง ตอนนี้ผมเอาน็อตออกไปแล้วนะครับ หกตัว อันนี้คือเขาทำงาน เขาประกอบแบบ ประกอบดีมากนะครับ มิดชิดมาก แข็งแรงมากนะครับ ตัวด้านข้างนี้นะครับ เขาก็ มายึดตัวนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมออกหกตัวแล้วก็ แงะตัวด้านหน้านี้ออกแบบนี้เลย เนี่ย เอาด้านหน้าแบบนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็จะงัดตัวนี้ขึ้น มันน่าจะเป็นแผงเดียวกัน เนี่ย มันดูยังดูแน่นอยู่เลยนะครับ ไม่รู้จะแกะตัวไหนออกก่อนนะ การประกอบแน่นมากครับ โจนี่ถอดได้ด้วยนะ ลองดูตัวนี้ก่อนนะ หรือว่าต้องยกตัวนี้ออกก่อน ดูสายไฟที่เขาทำมาตรงนี้ครับ ทำสวยดีนะ ตัวนี้ก็เป็นสายไฟอ่อนๆเลยนะครับ อ่อนมากเลย ดูเลย ตอนนี้ผมแงะด้านท้ายขึ้นมานะครับ ก็ยกมาทั้งแผงแบบนี้เลย อ๋อ อ๋อ ก็จะได้แบบนี้เลยครับ มอเตอร์ก็จะติดกาวสองหน้าไว้ เนี่ย ฝั่งนี้ดีกว่าครับ ฝั่งนั้นอันตรายเกิน อ๋อ ออกมาแล้วครับ ตรงนี้ก็คือแผงวงจรโดยรวมนะครับ ก็ถือว่าดีมากนะครับ ก็ดูดีกว่าตัวที่ผ่านๆมานะครับ สองตัวที่ผมเคยใช้มา ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์เปิดปิดนะ เนี่ยเป็นปุ่มนะครับเนี่ย ก็แกะให้ดูกันเท่านี้แหละนะครับ ก็คืองานประกอบดีนะ เดี๋ยวผมจะประกอบกลับคืนละ ต้องเอาวงจรเข้าไปด้านหน้าแบบนี้ก่อนครับ แล้วค่อยมากดด้านข้างเข้าไป อ่ะ ตัวหน้าจอนี่ไม่ต้องแกะก็ได้นะตั้งแต่แรกแล้วเราสามารถยกขึ้นมาแบบทั้งแผงแบบนี้ได้เลยครับเนี่ย เนี่ยหน้าจอนี่ไม่ต้องแกะก็ได้ เนี่ยดูสปริงครับ ใส่น็อตครบหกตัวแล้วนะครับ มาดูตรงนี้ ตัวนี้เสียดายนิดนึงครับเกลียวที่ยึด ฟันนะครับตัวนี้ จะเป็นพลาสติก ถ้าเป็นเหล็กเป็นสแตนเลสอะไรจะจะดีกว่านะใช้ได้นานกว่าแต่ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ ตัวนี้จะต้องมีสปริง แล้วก็ลูกปืน ตอนนี้ใส่ลูกปืนไปก่อนนะ สปริงกับลูกปืนไปก่อนแล้วก็ มาดันปึ๊บ อ่ะได้แล้ว ใส่จระบีขาวไปอีกสักหน่อยตรงนี้ เยอะไปละ ตัวนี้ประกอบฟันง่ายนะ แค่วางๆลงไปเลยครับ แต่เสียดายอยู่อย่างหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ ตรงที่เราใส่น็อต ฟันเนี่ย เกลียวมันเป็นพลาสติก เราก็จะหมุนแรงก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะประกอบบ่อยก็ไม่ได้ละ ต้องเอาตึงๆพอประมาณครับ นะเสร็จแล้ว